M Channel มาเจอกับพี่น้องอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้มาเบิ่งกบพี่น้อง พากันมาเบิ่งกบ มื้อนี้ได้คิดฮอด FC คือเก่านะจ๊ะ มื้อนี้คิดฮอด FC มื้อนี้มีคนมาให้เบิ่งตากล้อง ตากล้องพี่น้องจ้า ตากล้องจ้า ตากล้อง เด็กน้อยมาซอยเฮ็ดกบจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งกบเด้อ มาเบิ่งกบพี่น้อง เบิ่งกบ กบ กบพุ้นน่ะ กบเลี้ยงไว้ เลี้ยงกบไว้พี่น้อง เอิ้นบ่อหนึ่ง กบแบบเลี้ยงแบบ โอ้ย คนขี้คร้านเนาะพี่น้อง เลี้ยงแบบบ่อดินแบบฉีดน้ำออกเลย นี่กำลังจะเอาหัวอาหารให้กบเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งสองบ่อพี่น้อง สองบ่อ สองบ่อพี่น้อง สองบ่อพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง มาเบิ่งกบเด้อ กำลังสิล้างกบพี่น้อง มื้อนี้กะสิพาพี่น้องเขาเบิ่งกบเนาะ มื้อนี้ว่ามีกบมีหยัง นี่พี่น้องเบิ่งกบเลี้ยงไว้สิโตประมาณนี้ เลี้ยงมาเดือนหนึ่งพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะ กะตอนนี้กำลังสิเอาหัวอาหารเอาหยังให้กบ นี่จ้ะ กำลังสิเก็บให้กับน้ำออก ถ่ายน้ำกบมันขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวกบมามันก็ต้องนอนเนาะ ต้องเอาน้ำมันเย็นๆ ฉีดน้ำฉีดหยังใส่กบ ความสุขบ้านๆ พี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ MM ด้วยนะจ้า คลิปนี้เฮาไว้แค่นี้เนาะพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ M Channel ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า